ก็พวกกูไม่เคยยอมคนเยี่ยพวกมึงให้จมลงพวกมึงแม่งกระจอกอยู่กับแก๊งอะพวกกู keep going พวกกูฟัง stupid คิดว่ามึงไม่ใช่คนก็พวกมึงโง่เป็นควายมาโดนกูค้า feel like กับปืนกลก็พวกกูวาเลนไทน์และใครๆก็รู้ว่าพวกกูไม่ธรรมดาถ้าพลาดมาเจอกูพวกเด็กกระจอกมึงควรระวังบอกกูเทสดีมาจีกู take me high making you cry ก็พวกกูวาเลนไทน์และใครๆก็รู้ว่าพวกกูไม่ธรรมดาถ้าพลาดมาเจอกูพวกเด็กกระจอกมึงควรระวังบอกกูเทสดีมาจีกู take me high making you cry yeah เท็ดดี้นำทีมพวกมึงรู้ดี มันกูโยงชุนยังกับบรูซลีปากมึงดีจัดแต่ทำไม่ได้เหมือนพูดส้นตีนกูอยู่นิ่มเงากระบาลเข้ามาลูกแต่ละช็อตที่กูต่อยยังคง perfect เมียมึงมานั่งเชียร์ผมก็โดนเนจนข้อมือด้านซ้ายกูมีโรเล็กซ์ระดับเรามันคนละชั้นมึงมัน low grade และกูเชื่อใจใน family กู fuck you bitch my enemy สู้กูไม่ได้ให้มึงพอสักทีแล้วมึงก็รู้ตัวมึงมัน wanna be มึงไม่เข้าใจใน gangsta พวกกูสนใจแต่แบงค์เทาถ้ามึงข้องใจให้มึงแวะมาวาเลนไทน์นี่ละแกก็พวกกูไม่เคยยอมคนเยี่ยพวกมึงให้จมลงพวกมึงแม่งกระจอกอยู่กับแก๊งอะพวกกู keep going พวกกูฟัง